สวัสดีครับวันนี้กับผม zickarr นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วง ZicKarr NEWS นะครับ เป็นช่วงที่มาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมกันนะครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือนะครับ Ragnarok มือถือตัวใหม่นั่นเองนะครับผมกับ Ragnarok V Return นะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆของเขานะครับก็คือ Ragnarok Valkyrie Return นั่นเอง เป็นเกมมือถือตัวใหม่จากทาง Gravity นะครับ ตอนนี้เปิดให้เล่น Close Beta อยู่หรือว่าทดสอบนั่นเองนะ ถึงวันที่ 23 กุมภาหรือว่าที่วันที่อัดคลิปเนี่ยก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยภาพน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนระบบการเล่นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะ stream ให้ดูนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังไม่ประกาศวันเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้เป็นแค่ close beta หรือว่าทดลองเล่นเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าใครกดติดตามช่องเราไว้เนี่ยข่าวนี้ก็จะลงมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ก็จะได้ทันเล่น closed beta ตัวนี้อย่างแน่นอน ซึ่งที่พิเศษสำหรับตัวเกมตัวนี้นะครับก็คือว่าตัวเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือใช่ไหมปกติเกมมือถือเราจะเล่นบน emulator บน PC ได้ แต่ว่าเจ้าเกมนี้นะครับไม่สามารถเล่นผ่าน root emulator ได้นะครับ เพราะว่าผมทดลองเล่นบน emulator ที่ผมเคยเล่นแล้ว ก็มันไม่อนุญาตให้เล่นนะครับ แสดงว่าเล่นบนมือถือได้เท่านั้นนั่นเอง ส่วนตัวเกมจะดีหรือไม่ดีเนี่ยคงต้องมารอดูตอนเปิดจริงนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ตลกนะครับก็คือว่า Ragnarok V Return ใช่ไหมครับ ตัวย่อมันเลยเป็น ROV ครับผมเหมือนเกมบ้านเรานะ Arena of Valor นะฮะตัวย่อเป็น ROV เลยนะ ก็ตลกดีแล้วนี่ก็เป็นหน้าเพจรายละเอียดอะไรต่างๆของเขานั่นเองนะครับผมซึ่ง CBT เนี่ยนะครับเขาก็เปิดทดสอบตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 23 แล้ว อย่างที่บอกนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดให้บริการเนี่ยยังไม่มีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีกำหนดการเปิดจริงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตที่หน้าเพจกันนะครับผมนี่นะครับก็ลองดูภาพที่คนอื่นเขาเล่นนะ บอกเลยว่าภาพสวยนะ ให้ feeling Ragnarok ดีนะ เป็นภาพที่น่ารักขึ้นมากว่า Rack M อยู่นิดนึง แต่ว่าระบบการเล่นจะเป็นยังไงจะแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบ status ระบบของสวมใส่ก็ยังคงอัพได้อิสระเหมือนเดิมนะครับ แอบน่าสนใจเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ ถ้าระบบมันไม่ pay to win เกินไปนะ ผมว่าตัวเกมตัวนี้น่าจะดึงดูดคนได้เล่นได้เยอะเลยแหละครับก่อนที่จะไปต่อข่าวที่2นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวข่าวดีๆแบบนี้มีมาให้อีกแน่นอน หรือว่าถ้าใครอยากให้เพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็แชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับมาต่อกันกับข่าวที่2นะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ Ragnarok เซิร์ฟ SEA หรือว่า Southeast Asia หรือว่าภูมิภาคเอเชียเรานี่แหละ เป็น Ragnarok PC นั่นเองนะครับ หรือว่าเหมือนกับที่เปิดอยู่ในบ้านเราตอนนี้เลย เป็น patch คลาส3นะ patch Renewal นะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะ มีของ cash เล่นฟรีไม่ต้องเติม airtime นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เป็น patch เดียวกับคลาส3นะครับ เปิดที่ EP 14.2 เหมือนที่เปิดคลาส3ในบ้านเราตอนแรกนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok นี้นะครับก็คือเป็นภูมิภาค Southeast Asia ก็จะสามารถเล่นกันได้ทั้งหมดภูมิภาคเลยไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์อะไรแบบนี้นะครับเล่นได้หมดเลย รวมถึงประเทศไทยเรานะครับก็สามารถที่จะไปเล่นได้นะครับโดยไม่ต้องมุดเลย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าตัวนี้เปิดบริการโดย Gravity Game Hub นะครับไม่ใช่ Gravity Game Tech ทีมงานที่ดูแลแร็คในไทยของเราเนี่ยคือ Gravity Game Tech หรือว่า GGT นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Gravity Game Hub หรือว่า GGH นั่นเอง ก็เป็น Gravity เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละทีมงานกันนะครับบริหารจัดการเป็นอย่างไรก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ซึ่งกำหนดการเปิดให้เล่น อันนี้เปิดจริงแล้วนะ เพราะว่าเขาทดสอบไปแล้วนะครับ เปิดจริงนะครับก็คือพรุ่งนี้ 23 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับในตัวโพสต์ข่าว หรือถ้าใครอยากจะเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งชื่อเว็บก็เป็น ro.gnjoy นะครับ เหมือนของไทยเราเป๊ะๆเลย ก็อย่างที่บอกนะเป็นของ Gravity เหมือนกันนั่นเองแค่คนละทีมงานอ่ะมาดูหน้าเว็บเขาซะหน่อยนะครับนี่ครับ Ragnarok Online GGH นะครับผมของบ้านเราจะเป็น Ragnarok Online Gravity ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็น GGH นะครับ ก็มีเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าหมดเขตลงทะเบียนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เปิดแล้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวหนังสืออะไรต่างๆ เนี่ยจะเป็นแบบเวอร์ชัน PC เป๊ะๆเลยนะฮะ นี่นะเขานับถอยหลัง one more day นะครับ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดแล้ว ส่วนตัวหน้าเว็บลงทะเบียนนะครับ ก็ล่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะ คนน่าจะเข้าไปใช้บริการกันเยอะจัดๆนะ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมพอสมควรเลย เนื่องจากมันต้องรองรับปริมาณคนทั้งเอเชียเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าอ้าวแล้วมันน่าสนใจยังไง มันก็คือ Ragnarok PC เหมือนของเราไม่ใช่เหรอ ก็ต้องบอกว่ามันเปิดให้บริการใหม่นั่นเองนะครับ เราค่อนข้างจะชอบใช่ไหมถ้าแร็คเปิดใหม่ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นแบบภูมิภาคเอเชียด้วย เพราะฉะนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะต้องมีความหลากหลายหนาแน่นมากกว่า และคิดว่าไม่น่าจะมีภาษาไทยนะครับ หมายถึงว่าไม่สามารถพิมพ์ไทยได้ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ SEA น่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะครับ แล้วก็มีโปรเติมเงินล่วงหน้าด้วยนะครับผมเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราเลย ส่วนว่าเดี๋ยวการเล่นบรรยากาศอะไรจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอดูในตัวเกมจริงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นอยากจะลงทะเบียนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ และอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับผมถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็น patch Renewal ที่มีคลาส3ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาที่เปิดให้บริการมาเนี่ยจะมีแค่ High Class ก่อนเท่านั้นเองนะครับ High Class เนี่ยจะเปิดให้บริการไปถึงประมาณ quarter 1ก็คือประมาณเดือน 4 นะครับจะมีคลาส3อัปเดตเข้ามา เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นได้แค่ High Class ก่อนในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่า patch เนี่ยเป็น EP 14.2 เพราะฉะนั้นพวก map ต่างๆที่อยู่ใน 14.2 เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมากันอย่างครบถ้วนครับส่วนบรรยากาศในการเล่นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงต้องรอดูตอนเกมเปิดกันนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเพื่อนผมหลายๆคนก็สนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความเป็น global มากกว่า หรือว่ากว้างกว่าหนึ่งประเทศนั่นเองนะครับ ก็น่าจะมีปริมาณคนที่เยอะกว่านะครับ แต่ก็อาจจะไม่เสมอไปนะ แรกๆมันเยอะอยู่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวต้องดูในระยะยาวกันอีกทีหนึ่งว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เพราะว่าอย่าง Ragnarok ในหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คนน้อยกว่าประเทศไทยเราก็มีเหมือนกัน ประเทศไทยเรานี่คนเล่นแร็คน่าจะเยอะสุดเป็นอันดับ 2 นะ รอบที่มีการจัดอันดับรอบที่แล้วนะครับ แค่ประเทศไทยเราประเทศเดียวเนี่ยก็เยอะกว่าหลายๆประเทศแล้วนะครับที่เล่นแร็คเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องมาดูกันยาวๆครับว่าตัว Ragnarok เซิร์ฟ SEA เนี่ยคนจะเยอะอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆผมหลายๆคนก็ชวนไปเล่นเซิร์ฟนี้กันอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวน่าจะมี stream ให้ดูกันนะว่าเออบรรยากาศเซิร์ฟนี้มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผมเพราะเดี๋ยวข่าวสารดีๆแบบนี้มีมาอีกแน่นอนนะครับและถ้าใครอยากจะเล่นกับเพื่อนนะก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนดูๆกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย